วิธีการล้างเครื่องซักผ้า สาเหตุหลักที่ทำให้ผ้าเหม็นอับ มีเศษสิ่งสกปรกติดหลุดออกมา ขั้นตอนที่1นะครับถอดเครื่องซักผ้าจากที่อยู่ในตำแหน่งนะครับ เอามาไว้ในพื้นที่โล่งที่เราจะทำการล้างนะครับ แล้วก็ดู ฝาบนนะครับทำการถอดยึดน็อตด้านบนนะครับ เมื่อถอดน็อตทั้ง4ด้านแล้วนะครับ ดูนะครับ แล้วก็ยกฝานี้ขึ้นมานะครับ ผมแนะนำนะครับให้หาอะไรใส่ไว้ตรงเหมือนท่อได้เสียบลงไปนะครับ แล้วหาอะไรมัดนิดนึงนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ฝาเนี้ยจะพลิกคว่ำพลิกล้มได้นะครับ เพราะว่าจะทำให้สายชุดนี้ ขาดหรือชำรุดได้ครับ2นะครับ โดยปกติเครื่องซักผ้าทั่วไปจะเป็นน็อตนะครับ ของฝานี้นะ จะถอดน็อตออกโดยรอบเลยนะครับ แต่ตัวนี้เป็นกิ๊บนะครับ สามารถ ดึงกิ๊บออกได้เลยครับ เพื่อเอาฝาออก3นะครับ ใช้เช็คแลมนะครับ หรือไขควงแบนนะครับ งัดด้านนี้ขึ้นนะครับ กลางฝา แล้วก็ขันน็อตทางด้านนี้ออกนะครับ4ครับ แล้วก็เอาตัวใบพัดนะครับซักจานหมุนนะครับ เอาออกนะครับ ถ้าไม่ออกนะครับ ให้หาสกรูใส่ทางด้านจานซักนะครับ ไป2ตัว สกรูยาวหน่อย แล้วดึงขึ้นมานะครับ ก็จะออกอย่างง่ายดายนะครับ พอเริ่มเอาใบพัดออกนะครับ จะเริ่มสังเกตได้เลยนะครับ ว่ามีเศษสิ่งสกปรกติดอยู่นะครับ และทำการนะครับ ถอดตัว น็อตตรงแกนกลางนะครับออกนะครับ และใช้ตัวดูดนะครับ3ขานะครับ ดูดไปที่ตัวถังปั่นนะครับอ่ะเราเข้ามาดูเลยครับ จับใส่ดูดตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ เป็นกุญแจก็ได้คลิปล็อกนะครับ หมุนดูด ตัวถังออกนะครับ ตอนนี้ถังหลุดออกมาแล้วนะครับ จะสังเกตได้จากคราบด้านข้างนะครับ ว่าสกปรกมากนะครับ สำหรับตัวถังที่ออกมาแล้วนะครับ ผมแนะนำให้ถอดตัวด้านนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ล้างได้อย่างหมดจดจริงๆนะครับ เพราะว่าบางทีไม่ได้ถอดแล้วเนี่ยมันยังมีคราบดำที่ฝังอยู่ด้านในนะครับ ไม่สามารถออกได้ แล้วเรื่องถัดมานะครับ ก็คือตัวเครื่องนะครับ เราจะจับนอน เพื่อในการฉีดล้างทำความสะอาดได้ง่ายและสะดวกครับ และ6นะครับ เราจะเริ่มทำการฉีดล้างถังเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็ตัวเครื่องซักผ้านะครับ ผมแนะนำนิดนึงนะครับ ระวังอย่าฉีดให้น้ำกระเซ็นโดนแผงนะครับ ล้างด้วยความระมัดระวังนิดนึงครับ จากที่เราล้างเสร็จนะครับ ตอนนี้เราถึงขั้นตอนในการประกอบกลับคืนสู่ตำแหน่งครับ เราก็จะทำการตรวจเช็ค ตำแหน่งไหนที่ไม่สมบูรณ์นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เราเจอนะครับ หนูได้เข้ามาทำรังกัดสายนะครับ เราก็จะทำการซ่อม ต่อสายนะครับ แล้วก็เอาเทปพันนะครับ ส่วนตรงนี้มันเริ่มผุนะครับ เราก็จะทำการทาสี และเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จ ก็เป็นการ test เครื่องซักผ้านะครับ ในโหมดซักเร็ว หรือโหมดซักด่วนแต่ละยี่ห้อเครื่องซักผ้านะครับ เพราะเป็นการ test เมนูนี้ถ้าจบได้ ก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยครับ ก็จบกันไปนะครับ ขั้นตอนการล้างเครื่องซักผ้า ต้นเหตุของสิ่งสกปรกติดหลุดออกมา หรือผ้าเหม็นอับนั่นเองนะครับ
ถ้าคุณอยากได้สาระดีๆ เกี่ยวกับเรื่องเครื่องปรับอากาศนะครับ สามารถติดตามได้ที่เพจ Mono 2 นะครับ หรือต้องการให้เราส่งตรงถึงมือถือคุณ เมื่อมีคลิปใหม่ คุณสามารถแอดไลน์มาได้ที่ @mono2 นะครับ